สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ว่างนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ก็ วันนี้ว่างนะครับ ก็เลยหาเวลามาตกปลานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่แถวคลองระพีพัฒน์นะครับ ตอนนี้ เพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งเตรียมเบ็ดเตรียมอะไรเสร็จนะฮะ ก็ หมายตรงนี้รู้สึกว่าน้ำดีแล้วก็เป็น เป็นเนินนะฮะเป็นเนิน นะค่อนข้างมีหญ้ารกค่อนข้างดีนะผมว่ามองดูแล้วค่อนข้างสวยตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่จอดรถด้านหลังผมก็ มีที่จอดรถด้วยนะมีใต้ต้นไม้ร่มดีนะครับ ก็ ฝนตกมา หลายครั้งหลายวันแล้วนะครับก็น้ำ สูงขึ้นนะ ก็รับรองว่าวันนี้ น่าจะสนุกแหละครับวันนี้ นะครับยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเอา ลงเหยื่อก่อนนะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อเสร็จไปรอบแรกนะครับ ยังไงเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับผ่านมาสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมันยังเงียบๆอยู่ แต่ว่าเห็น น่าจะเป็นสวายนะขึ้นหลายตัวเลยนะตัวใหญ่ด้วยไซส์ ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวต้อง ใจเย็นรอนิดนึงนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปอีกชุดหนึ่งนะครับ ยังไงเดี๋ยวลุ้นกันยาวๆนะครับงานนี้สนุกแน่นอนนะครับ ก็ดูสภาพแล้วน่าจะ โอเคนะครับน้ำขึ้นเยอะแล้วก็ เอ่อกอหญ้าอะไรก็ยัง ยังมีอยู่นะ นะวันนี้สนุกแน่นอนครับติดตามกันยาวๆนะครับ โอ้ โอเคนะครับแต้มแรก แต้มแรกมาแล้วนะครับอย่างหมานหูรอนานเหมือนกันนะครับ หูก็ กำมังนะครับกำมังไซส์เบลเลอร์เลยนะ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ โอเคนะครับยังไงก็ติดตามรับชมนะครับ ไซส์นี้สวยมากนะครับ ขอบคุณครับ แต้มที่สองนะครับกำมังนะ โอ้ดึงแรงมากนะครับไซส์ก็ สวยใช้ได้นะครับ ติดกล้องทีไรนี่เข้าดีจริงๆเลยนะครับ ก็โอเคนะครับลุ้นกันยาวๆครับ โอเคเดี๋ยวพักทานข้าวเที่ยงก่อนนะครับ ลุ้นกันยาวๆนะครับเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าจะถึงเพราะอะไรนะครับยัง ตอนนี้ไม่ค่อยเข้าเลยนะฮะเดี๋ยว นะเริ่มละเริ่มละได้แต้มที่สองละ อดทนรอนะครับของใหญ่นะครับแล้วก็เห็น สวายขึ้นเยอะมากนะครับ น่าลุ้นอยู่เลยทีเดียวนะ โอเคครับ มาแล้วครับ ท่านผู้ชม โอ้ มาแล้ว เงียบๆนะครับเงียบ โอ้ย เลอะเลย ว้าว ชม โอ้โห โอ้ตัวแรก อุ้ย มีไซส์นี้ด้วยนะครับ โอ้โหตื่นเต้นมาก โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โห โอ้โหไซส์นี้ นะ โอ้โห ว้าว เยี่ยมเลยครับคลองระพีพัฒน์โอ้โหพิชิตแล้ว ชมโอ้โห นี่มันไซส์อะไรกันเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับนี่ชะโดหรือเปล่า โอ้ตัวใหญ่มากนะผิดคิว โอ้โหแจ่มเลยครับ ไซส์ใหญ่มากโอ้โหสะใจจริงๆสมกับการรอคอยโอ้โห พิชิตเลยครับคลอง คลองระพีพัฒน์นะครับ ดูเอาครับท่านผู้ชม โอ้โห ใหญ่มาก นะ ไอ้ โอเคโอ้โหสะใจจริงๆนะ โอเค โอเคนะครับ ลุ้นกันยาวๆนะครับ ได้นะครับ เฮ้ย ลุดลุดลุด แล้ว โอ้โหขาด อ่า นะ โอ้ยนะขอโชว์อีกรอบหนึ่ง ตัวใหญ่มากนะครับ อันนี้ สวยมาก โอเค อย่างนี้เลยนะ เออโอ้โห ฟันคมมากนะครับ เกือบหลุดนะครับโอ้โห ตะของอเลยนะฮะ แรงจริงๆอืม นะเดี๋ยวให้ดูนะฮะตะขอ นะ ตะขอ เสียรูปไปนะครับ ผมจะต้องเปลี่ยนใหม่ เยี่ยมมาก โอ้ ครับก็ ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาแล้วนะครับแล้วก็ ปลาไม่เข้าเลยนะตั้งแต่ได้ตัว เมื่อกี้น่าจะเป็นชะโดนะครับเมื่อกี้น่าจะเป็นชะโดนะครับ ก็ คิดว่าจะกลับแล้วนะครับ แล้วก็ไม่เข้าเลยยังไงก็เดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้านะครับคลิปหน้า ไว้ อี พี หน้าเดี๋ยวเรา มาลุ้นกันต่อนะครับ อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปนะฮะ อี พี ต่อไป ของผมนะครับ โอเคนะครับบรรยากาศวันนี้ก็ ร้อนนะครับร้อนแล้วก็ ไม่แน่อาจจะมีฝนตกช่วงเย็นนะครับ อันนี้บรรยากาศ ตอนนี้บ่ายสามละนะครับ ก็ไม่เข้าเลยนะ ผมคิดว่าจะกลับละ นะครับ ก็ นี่นะครับ นี่เลยนะ ไซส์โอเคอยู่นะครับ ก็ ตัวใหญ่ใช้ได้นะ ยังไม่เคยได้เลยนะครับปลาชะโดนี่เป็นครั้งแรกนะครับ อาจจะเป็น ผิดคิวด้วยนะครับ ตัวใหญ่ใช้ได้นะครับก็ ตอนเช้าได้กระมังสองตัวนะครับแล้วก็ ช่วงเที่ยงพอดีนะได้ ตัวนี้น่าจะเป็นชะโดนะครับไซส์ใหญ่อยู่ น่าจะประมาณเกือบเกือบโลได้นะครับ นี่ นะ ก็โอเคนะครับ ช่วงนี้น้ำคลองระพีพัฒน์ก็ สูงขึ้นมานะระดับน้ำสูงขึ้นนะ ใครอยากจะมา ลองตกก็มาได้นะครับคลองมันยาวนะ หาที่ไหนได้ก็จุดไหนได้จุดไหนเหมาะก็ลงเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับมาจนจบนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ